สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ต่อเนื่องนะครับ จากการใช้งานคำสั่งที่อยู่ในหมวดหมู่ Sheet Metal นะครับ ต่อเนื่องจากตัวที่เป็นคลิปวิดีโอคราวที่แล้วนะครับ ที่เป็น Hem แล้วก็ Jog นะครับ มาดูในส่วนของตัวที่เป็น Junction กันบ้างนะครับ คอนเซปต์ของการใช้งานคำสั่ง Junction ก็คือจะเป็นในรูปแบบของการลบตัวบริเวณ R ที่เราทำการดีไซน์ออกมาแล้ว ในคอนเซปต์ของตัวนี้นะครับ เราอาจจะยังไม่เห็นภาพนะฮะ การใช้งานชุดคำสั่ง Junction จะอยู่ที่ตรงเป็นแท็บด้านบนตรงนี้เลย หรือนะครับ ถ้าเกิดเราเอาเมาส์หมุนโมเดลลงมาด้านล่างตรงนี้บริเวณนี้บริเวณที่เป็น R เนี่ย ตรงนี้นะครับ เราเมาส์มาแตะปุ๊บนะครับ เลื่อนไปทางขวานิดนึง เลื่อนไปที่โหมด Sheet Metal นะครับ ตัวนี้จะมีคำสั่งที่ชื่อว่า Create Junction ด้วย คุณสมบัติเขาคือเขาจะทำการแยกในรูปแบบของ R ออกมากลายเป็นงานชีตแบบนี้นะครับ แบบไร้ขอบไร้ R นั่นเอง เพื่อที่จะต่อเนื่องในการทำรูปแบบของตัวที่เป็นพับ โดยปกตินะครับ ถ้าเป็นฟังก์ชันของ Junction ตัวนี้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการลบ R เป็นหลักนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งคือ Junction ในส่วนของตัวที่เป็น Connect Flank นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเรามีงานโปรไฟล์ที่เป็นงาน Sheet Metal แบบนี้นะครับ แบบนี้เลย มีองศา แต่ว่าเราต้องการที่จะปิดในส่วนของตัวที่เป็นมุมแผ่นชีตแบบนี้ สร้างแผ่นชีตขึ้นมาปิดนะฮะ แบบออโต้ เราสามารถใช้คำสั่งอีกหนึ่งตัวได้นะครับ ชื่อว่า Connect Flank ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เลย วิธีการผมจะให้ลองใช้แบบแมนนวลดูก่อนนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลย เลือกไปที่คำสั่งเขานะครับ Connect Flank ตัวนี้ จากนั้นซูมลงมาที่ตรงบริเวณผิวของชิ้นงาน Flank ตัวที่หนึ่งก่อน อันนี้ผมให้นิยามเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ เลือกผิวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นผิวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแผ่นชีตนะครับ เขาจะทำการยืดออกมาเพื่อชนกับแผ่นเพจตัวที่สองให้แบบออโต้เลย นี่ก็จะเป็นในส่วนของคำสั่งตัวที่ชื่อว่า Connect Flank นั่นเองนะครับ จะอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันกับ Junction นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทำอีกฝั่งหนึ่งดูบ้างนะครับ ถ้าเจอลักษณะงานแบบนี้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เราจะต้องเลือกที่ผิวนะครับ ในส่วนของการเลือกที่ผิว เราจะต้องคำนึงถึงตรงที่เป็น selection mode ด้านบนด้วย ตัวนี้เราต้องเปิดเอาไว้นะครับ เป็น selection of face ทำให้เราสามารถเลือกได้นะฮะ ตัวนี้นะครับ ลองใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ connect flange เลือกได้เลยครับ ตัวที่ หนึ่ง แล้วก็ผิวตัวที่ สอง แบบนี้นะครับ ตัวโมเดลก็จะถูกยืดออกมาเพื่อทำการปิดช่องว่างระหว่าง flange ของตัวโมเดลชิ้นตัวนี้อย่างถาวรนะครับ รูปแบบของตรงนี้ถ้าเกิดเราเปิดตัวที่เป็น Mechanical Browser นะฮะ เอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้นิดนึง จะเจอกับโหมดตัวที่ชื่อว่า Junction ด้วยเช่นเดียวกัน มีอะไรให้เราปรับบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับจะมี Junction Gap Gap ตัวนี้จะเป็น gap ที่เรียกว่าเป็นช่องว่างนะครับ ระหว่างตัวชิ้นงานที่ถูก Connect Flange มาปิดนะฮะ ตัวนี้แน่นอนนะครับเป็น Use Global Value นั่นหมายความว่าตัวนี้ยังไม่เปิดโอกาสให้เราปรับนะครับ เราจะต้องปรับตัวนี้เป็นแบบ Absolute เนี่ย gap ตัวนี้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนให้ gap มีขนาดกว้างมากขึ้น เราก็จะปรับจากตรงนี้ได้เลย อันนี้ผมจะลองทดสอบโดยการเปลี่ยน gap จากตรงนี้นะครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง Enter หนึ่งครั้ง เราจะเห็นว่าตรงบริเวณชิ้นงาน gap ตัวนี้นะครับ ก็จะมีช่องว่างขึ้นมาให้เราเรียบร้อยนะฮะ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสอนเกี่ยวกับการลบตัวที่เป็น R ที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาโดยใช้คำสั่งตัวที่ชื่อว่า Junction แล้วก็ตัวปิดมุมนะครับ ที่ชื่อว่า Connect Flange ตัวนี้นั่นเองนะฮะ ในมุมมองแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกที่จะลบ R เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยากได้แผ่นเพจแผ่นชีตแบบนี้นะครับ แต่เราต้องการที่จะสร้างตัว R ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เราสามารถใช้คำสั่งที่ชื่อว่า create bend จากตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยวิธีการใช้ง่ายมากนะครับ เลือกไปที่ create bend ด้านบน จากนั้นเลือกตรงบริเวณผิวตัวที่หนึ่ง ตัวนี้จะขึ้นมาเป็น R ให้เราเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ convert ไป convert มาระหว่างฟังก์ชันของ bend แล้วก็ junction นั่นเองนะครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไปนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอที่สอนเกี่ยวกับฟังก์ชันในหมวดหมู่ของตัวที่เป็น tab แล้วก็ form นะครับ ต่อเนื่องจากวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ